นะครับไม่ค่อยน่าตามให้เลือกตัวตามนะครับนะแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยตัวตามเหล่านั้นก็ตั้งรับที่
ครับ
16252627 นะครับตัวที่เมื่อกี้เรากล่าวเสร็จแล้วเนี่ยขณะที่เราตามไม่ตามหรือตั้งรับตรงนั้นอยู่เนี่ยต่ำกว่า
ครับ
1617 แปลว่าไอ้ที่ขึ้นมาวันนี้ฟาวเล่นๆเลย ไม่ว่าจะมี insight อะไรอ่ะบอกเฮ้ยกูหลอกมึงเล่นไม่มีอะไรเลยนะครับคืออย่างนั้นเลย
อืมค่ะ อ่ะ <laughs> ลบเส้นนั้นไปเลย
ลบเส้นนั้นทิ้งแต่ว่าถ้าขึ้นไปต่อเนี่ยให้สังเกตว่าขึ้นแล้วดีไม่ดีคือแบงค์เนี่ยเกิน
ค่ะ ค่ะ
384 เนี่ยให้เราเผื่อเซตเนี่ยไปได้ที่แบงค์398ถึง
อ่า ค่ะ
400 แต่ถ้าแบงค์เนี่ยไม่เห็น
ที่เกินค่ะ
384 เนี่ย แปลว่าเซตเนี่ยใช้ภาษาหนึ่งว่าอาจจะขึ้นไม่จริงที่161 1612เนี่ย
เออ
กับ 1606 น่าเข้าไปเก็งกำไร
ใช่ใช่ใช่
นะครับผลก็คือมันตกลงมาเนี่ยที่ 1612
1610
ค่ะ
1612 เมื่อวานเป๊ะเลย
1612 อ่า
นะครับปรากฏว่าวันนี้ดาวโจนส์ลบเยอะ เมื่อคืนนะฮะดาวโจนส์ลบ
ค่ะ
อืม
เยอะแต่ก็ลงไปแค่ 1610 แล้วติด
ครับ
ทีนี้ไอ้เวลามันดีดเนี่ยในโครงสร้างของขาลงเนี่ย ปกติ price pattern ของโครงสร้างของขาลงของเซ็ตเนี่ยนะในระดับ 15 นาทีแบบเนี้ย มันน่าจะมี most probable peak ที่ 1,625 บวกลบ 1 จุด
ครับ
อือฮึ
นะครับแต่ปรากฏว่า ตอนเช้าเนี่ยแต่แค่แนวแรกเลย resistance ย่อยที่ 1621 เนี่ยจอดละ
อืม
นะครับแล้วปรากฏว่าบ่ายเนี่ย shoot ยาวเลย
อืม
นะครับซึ่งเป็นการ
อืม
shoot ที่ในสายตาผมเนี่ยไม่ได้เกิดง่ายๆนะครับ
ใช่
อืมค่ะ
ในทางโครงสร้างเนี่ยมันไม่ได้เกิดง่ายๆมันน่างงเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่
นะเพราะ
ค่ะ
ใช่
ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุยแล้ววันนี้งงไปก็คือว่า1อะไรทำให้มันเป็นแบบนี้เนี่ยมันซ่อนอยู่
อืม
อืม
นะเพราะมันไปตรวจดูรายหุ้นแล้วมันไม่ได้ทำตัวใดตัวหนึ่งเยอะขึ้นมานะครับนั้นพอสิ่งที่ซ่อนอยู่เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ประเด็นว่าทางด้าน
ใช่
statistic ของเทคนิคเนี่ยจริงๆผมจะใช้อีกคำหนึ่งนะขออนุญาตใช้ไปเลยแล้วกัน
ครับ
อืม
คือ basic เทคนิคกับพรหมลิขิตเทคนิคมันจะว่ายังไง
อืม
นะครับนี้ใน basic เทคนิคเนี่ยมันเพี้ยนออกมาตรงนี้นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือว่าเอ๊ะสิ่งเนี้ยมันเป็น insider ที่ไม่ได้โชว์อะไรออกมานะครับและผลที่ตามมาเนี่ยถ้า
อืม
insider ที่ต่อเนื่องเนี่ยมันอาจจะพรุ่งนี้ฟังดีๆก่อนนะไม่ใช่ choice นี้นะอาจจะไม่ choice เปิดกระโดดไปเลยเกิน 1,640 เปิดกระโดดไปเลยเล่นต่อไปเลยหรือนะครับ
อืม
หรือความไม่แน่นอนในสิ่งเหล่านี้ เกิดการพลิกทางวนกลับแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
อ๋อ
อืม
ค่ะ
แล้วเราจะไปรู้ได้ไงใช่ไหมครับ
ครับ
ทางเดียวที่เราจะทำคือป้องกันมันทุกทางแต่ผมจะให้
อืม
choice สำคัญใหญ่ๆไว้นะครับนะก็คือ choice แรกนะครับให้เราไปดู SET Index ใน Daily Chart นะครับว่า ใน Daily Chart ของ SET Index เนี่ยเอา week เลยดีกว่า นะครับ
ครับ
คุณเบยาวันนี้มีคนตอบผมไหมคือยาวแค่ไหน
มีก็คุณได้จนถึงตอนอีก10
อ๋อมีใช่ไหมโอเค
นาทีอ่ะ
โอเคได้ครับอีก10นาทีจะได้ทราบคร่าวๆครับ
อีกประมาณ ประมาณเกือบเกือบ10 นาที8 นาที9 นาทีอ่ะประมาณนั้น
ครับ แล้วดู weekly chart ของเซ็ตนะครับเราจะพบว่า weekly chart ของเซ็ตเนี่ย ยังเป็นกลุ่ม resistance ที่ระดับ 1,650 60 อยู่ แล้วก็ยังมี 1,700 อยู่แต่ว่าโดยคลื่นของตัวมันเองของเซ็ตเนี่ยมันอยู่ที่
ครับ
1640 ดีที่สุดแล้วที่ผ่านไปนะครับเป็น most prob peak แล้วที่เราคุยกันมา2เดือนแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันขึ้นต่อเนี่ยมันก็ยังมีด่าน
ครับ อืม
1,650 60 โดยเฉพาะ
อืม
อืม
หัวเก่า 1,660 นะครับที่จริงๆแล้วมันเป็น
ค่ะ
1,664.9 นะครับอ่ะทีนี้ด่านเนี้ยโดยหลักการทางเทคนิคเนี่ย
ครับ
ผมจะถือว่ามันเป็นด่านสำคัญที่จะต้องระวังอยู่ดีว่าจะเป็นพีค
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการขึ้นต่อเนี่ยนะครับเราก็เลยคิดว่าถ้าเป็นเซตเนี่ย ถ้าไม่เกิน 1,665 จริงๆเนี่ย มันไม่ชัดที่จะเทรด
อืม
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ นี่คือประการแรกประการที่2ก็คือเราจะเห็นได้ว่าค่าที่วิ่งขึ้นตรงนี้ในระดับนาทีเนี่ย คุณนินากับคุณเมยาเห็นไหมฮะเวลามันขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ขึ้นยาวอย่างเงี้ยมีปรับ
อืม
อืม ค่ะ
นะขึ้นยาวมีปรับครึ่ง
ใช่
อะฮะ
ไอ้นี่ขึ้นยาวตรงนี้นะก็มี sideway one third นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
ขึ้นยาวตรงเนี้ยมันไม่ปรับเลยมันแปลกไป
อาค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือถ้าขึ้นต่อมันไม่ชัดที่จะตาม
อืม
นะครับนะแล้วถามว่าคำว่าไม่ชัดที่จะตามเนี่ยจะแบ่งเป็นโซนอะไรได้อีกแบ่งเป็นโซน take profit ไว้ก่อนได้ที่1638ถึง1641
อืม
ครับ
นะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็อันที่2ลงอ่ะลงกลัวเลิกไหมคำตอบก็คือผมพูดแล้วผมเริ่ม ไม่ได้เขาเรียกอะไรพูดสดจนเขาเรียกระส่ำในระเบียบของความคิดนะครับแต่พูดไปเรื่อยๆแล้วกันว่า one half ของการขึ้นจะอยู่ที่ย่อยนะจะอยู่ที่1628ถึง1624ตรงนี้
ครับ
นะครับโดยคร่าวๆเนี่ยถ้าให้รายละเอียดเลยมันจะเป็น1627ถึง1625แต่ว่าเราให้กว้างๆไว้ก่อนคือ1628ถึง1624แล้วก็แนว
ครับ
impulse ที่วิ่งขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มที่1617ถึง 1620ให้เราสังเกตนะครับว่าแนว
อืม
impulse ที่วิ่งขึ้นมากระชากแบบเนี้ยถ้าในวัน2วันข้างหน้าเกินไอ้ลงไปเนี่ยจนต่ำกว่า1617เลยแสดงว่าไอ้ที่เริ่มขึ้นมาเนี่ย หายไปก็เฉยๆอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
คือกลับมาต่อภาพขาลงต่ออย่างน้อยในระดับที่มันลงจาก
อืม
1,640 นะครับ
ครับ
อาจจะขึ้นมา one time อย่างนี้เหรอคะพี่กิรติเพราะว่าอย่างที่พี่กิรติเล่ามัน
ก็เกณฑ์เดียวฮะ
อธิบายไม่ได้ในเส้นนี้เออค่ะ
ก็เกณฑ์เดียวคือเกณฑ์เดียวที่เราจะบอกว่าเส้นเนี้ยไร้ความหมายคือต่ำกว่า 1617 คือคืนหมดเส้นเนี้ยลบทิ้งไปเลยก็คือเกิน1617มาเป็น
อาค่ะ
error ไอ้โทษต่ำกว่า1617จำตรงนี้
ครับ
ค่ะ
นะแต่ถ้ายังไม่ต่ำกว่า1617
ค่ะ
17เนี่ยในการสตาร์ทซื้อแบบเนี้ยมันมีต้นทุนที่กองอยู่ยังออกไม่หมดเนี่ยครึ่งทางจะอยู่ที่1625บวกลบ
อืม ค่ะ
ก็คือ1625 2627คือครึ่งทางแล้วก็อีก support หนึ่งก็คือจะอยู่ที่1620 20 1622นั้นเราจะกำจัด
ค่ะ
choice เหล่านี้ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันเอาคร่าวๆก่อนว่าดังนั้นลงเนี่ยจะมี support นะครับที่ 1625 บวกลบ1ถึง2จุด นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ 1622 ถึง 1620 ถ้าต่ำกว่า 1620 เนี่ยจะเริ่มทำแม่งแล้วว่าเฮ้ยทำไมที่เล่นมาคืนหมดเลย แล้วถ้าต่ำกว่า 1617 แปลว่ากลับสู่สภาพเดิมคือซึมลง
ค่ะ
อืม
นะครับเกณฑ์ที่จะใช้เป็นแบบนี้แต่ว่าถ้ามันขึ้นต่อเนี่ยก่อนที่มันจะเกิดเกณฑ์เนี่ยไอ้163840
ค่ะ
ถามว่าขายไหม ข้อแรกคือไม่ชัดที่จะซื้อ
อืม
นะครับข้อ2คือถ้าใครจะขายเนี่ยผมให้ most prob peak ไว้สมมุติว่ามันไม่ลงมันขึ้นต่อเนี่ยนะครับยังคงต้องระวังที่ 1,600 คร่าวๆคือ 50 60 ถึง 64 1,650 1,660 ถึง 64 อันเป็นพีคเก่านะครับงั้นการขึ้นแบบนี้ของเซ็ตเนี่ยน่าจะนำมาซึ่งการปรับฐานย่อยเป็นอย่างน้อยในวันพรุ่งนี้
ครับ อืม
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 นะครับนี้ถ้าถามว่าเซ็ต50ขึ้นแบบเนี้ยแปลว่าอะไรแปลว่ามันยังจะอาจจะโดนแถว
ค่ะ
1,000 ได้อยู่ นะครับเพราะว่าเป็นการขึ้นที่เร็วนะครับแล้วถ้าถามว่า
อืม
ในรัฐบาลเรามี 3-4 ปอทำไมครับในตลาดเนี่ยก็คุ้นๆนะครับถามว่าพวกนั้นเนี่ยเป็นสัญญาณ
ค่ะ
positive ไหม คำตอบคือไม่เลยทั้ง 2-3 ตัว
แปลว่าคุณกีรติกำลังจะประเมินว่าไอ้ที่เราเห็นการขึ้นวันนี้ไม่ได้ให้น้ำหนักเลยว่านี่คือการจะมีโอกาสเป็นขาขึ้นอย่างน้อยชั่วคราวไม่ได้ให้น้ำ
อืม ค่ะ
มัน
หนัก
จะมีไม้เด็ดครับคุณเดชพิยาแล้วรอบจะลืมไม่ได้ที่คุณเดียคุยกับผมตอนวันจันทร์และยังไปไม่ถึงนะครับก็คือว่าถ้าเราดูจาก
เออ เออ ครับ ครับ
energy นะครับนะ
อืม
อ่า
อันนั้นก็คือแบงค์นั่นแหละพูดไว้ก่อนเลยถ้าเราดูจาก energy นะครับ
อืมอืม
เราจะพบว่า day ของ energy เนี่ย ก้อนเก่าเนี่ยเป็นอย่างนี้
อืม
ขนาดอยู่ขึ้น new high นิดนึงมันยังร่วงกลับ และ
อ่าค่ะ
ครับ
energy ก้อนเนี่ยมันจะไปไหนได้นะครับ
อ่า
นั้นโดยก้อนของ energy มันไปยากต่อให้มันขึ้นมา
อืม
25,500 เนี่ยมันก็ใกล้หัวเก่าอยู่ดี
อือฮึค่ะ
คือใครฟัง
แต่ทีนี้ถ้าเรา
นิดเดียวคุณกิติใครฟังคุณกิติแล้วงงเนี่ยแสดงว่าอาจจะไม่ได้ตามเรื่องเทคนิคนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้คุณกิติสรุปสุดท้ายทีแต่ถ้าใครรู้เรื่องเทคนิค ต่อให้เป็น basic คงพอเข้าใจสิ่งที่เขากำลังสื่อสารนะครับต่อเลยครับ
ผมพูดเป็นผมไม่ได้คอมเมนต์นะผมพูดว่านี่เป็น
ครับ
resistance ของสผใช่ไหม
ครับ
แล้วนี่เป็น resistance ของปตท.
อ่า ค่ะ
ครับ
ผมพูดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ากลุ่มที่ชัดที่จะให้ดัชนีวิ่งไปยาวๆยังไม่ชัด
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
ทีนี้ถามว่าถ้าเป็นอย่างนี้ SET Index ขึ้นเนี่ยน่าขายไหมน่าขายครับนะครับที่สรุปแล้วน่าขายที่
ครับ
1,640 top เดิมแล้วก็ 1,650 60 คือขึ้นเนี่ยอย่าตามโดยหลักการแต่
อืม
ทั้งหมดเนี่ยลงก็จะมีปัญหาด้วยนะว่าลงแล้วซื้อแล้วควรเลิกไหมเพราะฉะนั้นเราจะแทงด้วยการข้อเป็นรายกลุ่มแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นน่ะผมจะพูดไม้ตายตัวหนึ่งนะครับที่ว่าไม่ใช่ไม้ตายมันเป็นข้อยากเลยก็คือแบงค์เนี่ยมันไม่ได้ลงเท่าไหร่รอบนี้
อืม
พอแบงค์ไม่ลงเท่าไหร่รอบนี้เนี่ย
ครับ
ซูมเข้าไปที่ระดับนาทีนะครับเราจะพบว่าแบงค์เนี่ยเข้าใกล้ resistance ย่อยนะครับที่ อ่ะมาแล้วที่ 379นะอีกจุดเดียวอ่ะกับที่ 382 ทีนี้ขณะที่แบงค์เนี่ยตีขึ้นไปเรื่อยๆถ้าอยู่ที่379
ครับ อืม ครับ อืม
381อย่างเงี้ยมันเป็น แนวที่เป็น most prob peak
ครับ
นะครับแต่อย่าลืมว่าแบงค์อ่ะมันมีตัวหนึ่ง นะครับที่มันเกิด positive ไปแล้ว นะฮะ มันเป็นสีพืชอ่ะนะครับ
อ่าอ่าค่ะ
อ่ะทีนี้พอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็เลยกังวลว่าถ้าแบงค์สามารถเกิน384ได้มันจะแย้งกับที่คุยทั้งหมด
อืม
อ๋อค่ะ
ตรงนี้ที่มันยากเอาเป็นว่าดังนั้นถ้าเราสังเกตนะเงื่อนไขที่เมื่อกี้ที่เราคุยทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เซตเนี่ยให้เรากังวลไว้
ครับ
ขึ้นเนี่ยเน้นขายแต่ถ้าแบงค์เกิน384ให้สันนิษฐานว่าแบงค์จะไป 398 แล้วพอแบงค์จะไป398เนี่ยเราค่อยขายเซตแล้วกัน
อืม อืมอืม ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจะเกิด choice ย่อยนะคือถ้าแบงค์ไม่เกิน384เนี่ย
ค่ะไม้เผ็ดค่ะ
เซตอาจจะ ลงได้
อืม
แต่ถ้าแบงค์เกิน384เนี่ยมันอาจจะ เปลี่ยนเวลาเซตไปที่ 1,650 60 เลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เงื่อนไขไว้แค่นี้เพราะฉะนั้นไปดูทางแบงค์เลยนอกนั้นอย่างอื่นไม่ค่อยมีอะไรเลย
ค่ะ
นะถ้าไปดู
ครับ
ค่ะ
รายกลุ่มเนี่ยไม่มีอะไรนะครับแม้กระทั่ง Energy เมื่อกี้ขึ้นก็ยังน่าขาย
อ๋อ
อืม
นะครับอ่ะทีนี้ถามว่าถ้าลงจะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนะแปลว่าคุณกิรติจะบอกว่าโดยภาพรวมอ่ะยังไม่สามารถไปได้ยกเว้นแบงค์ขึ้นตีความอย่างนี้ได้ไหม
ทำยังไง ยกเว้นแบงค์เกิน384
เออเออเออ
อืมแล้วต้องแบงค์ต้อง
ถ้าขึ้น 382ก็ยังไม่เอา
แล้วต้องดูแบงค์สีที่เป็นเหมือนพืชผักอย่างนั้นด้วยใช่ไหมคะพี่กิรติตัวนั้นเลย
คืออันนั้นน่ะมันเป็นตัวนำอันนั้นมันเป็น
<laughs>
อ่า
ตัวนำดัง
ค่ะ
เออ
นั้นไงเวลาสมมุติว่านี่ไงทีเนี้ยคุณนินาทีนี้เมื่อกี้เราค้างไว้ว่าเอ๊ะขึ้นเนี่ยไม่กล้าตามแล้ว
ค่ะ เนี่ยค่ะ
สมมุติมันลงมาครึ่งทาง1625 2627หรือว่า 1622อ่ะเราบอ
ค่ะ
อืม
กว่ายังไม่รู้ผลต้องรอ1617หลุดลงมาใช่ไหมถึงจะบอกว่าฟาวที่เล่นวันนี้งั้นตอนที่ยังไม่ฟาวอ่ะเราจะทำยังไงอ่ะใกล้ๆกลางๆยืนรอก็เสียโอกาสเกิดลงมาแล้วมันวิ่งขึ้นไปไงใช่ไหม
อ่า ค่ะ อ่าค่ะ
เราก็กันบางตัวที่เป็น positive ไว้เช่นนะครับ
อืม
ไปเฝ้าปิโตตัวหนึ่งนะครับ 2นะไปเฝ้าปิโตอีกตัวนึงเอาเป็น2ตัวแล้วเดี๋ยวครับอ่ะ3นะ
ค่ะ
ไปเฝ้าไอ้ตัวหรือ ไม่ใช่เฝ้าอย่างเดียวลงมาที่ support แล้วก็เลือกหรือเพราะหรือมันจะขึ้นลงช้า
ค่ะ
อืม
อืมอืมอืม
นะอย่างนี้หรือว่าไอ้ตัว health เนี่ย
ค่ะ
มันผมกลับถูกใจอีกตัวหนึ่งนะที่วันนี้กระชากแรงมากไปดูหัวเก่า
ค่ะค่ะ อ่าค่ะ
นะ เจ้าชายนะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้เราไปดูอีกไปกันไว้ตัวไอ้ อะไรกลุ่ม food บางตัว
ค่ะ
food บางตัวนะแล้วไปกันด้วยไอ้เขียวแบงค์
อืม
เวลาลงมารวมกันได้10แต้มอย่างนี้
โอ้โหอ่ะตัวละ
นะฮะ
คือใครฟังแล้วงงก็คือว่าถ้าเกิดมัน มีจุดบางจุดที่มันไม่ลงเล่นรายตัวยังมีตัวเล่นรายตัวในการกัน
ค่ะ
10 แต้มมันไม่ยากเลยนะมันขึ้นต้นด้วย1
ได้
ใช่
อยู่แล้วนะ
ค่ะ
10 แต้มตรงๆเลยนะ
ค่ะ
ครับทีนี้ประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะเป็นการไว้จุดแถว one half ถ้ามันลงมานะแถวนี้162
อืม
กว่าเนี่ยถ้ามันลงมาเรากันไว้ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยยอมรับว่านะคุณเอกพิยาคุณนินา
ค่ะ
ครับครับ
ถ้าลงมาตรงนี้แล้วหรือว่าลงมาตรงเนี้ยค่อยไปแยก choice ทีหลังแต่
อืม
อืมค่ะ
ถ้าขึ้นต่อเนี่ยถ้าแบงค์ไม่เกิน จำไม่ได้ละ
307อะไร
384 ถ้าไม่เกินเนี่ยก็ถือว่ายังเป็น
อ่า 38
negative ที่ควรระวังแต่ถ้าเกินปุ๊บ
ค่ะ
เราอนุมานว่าเฮ้ยสงสัยเซ็ตเนี่ยต่อยอดไป 1,650 60 ก่อนเลยเพราะเผื่อแบงค์มันได้ถึง398ถึง
อืม
ครับ
400นะครับแต่ก็ยังเห็นว่าเซ็ตเนี่ยก็ยังคิดว่า
โอเคค่ะ
มันก็จะมีปัญหาตรงหัวเก่าอยู่ดีตรงหัวเนี่ยคุณเอกเนี่ยหัวเนี่ยอยู่ดีนะครับ
อ่าฮะ อืม
อ่า
นะครับ
สรุปเลยใครฟังมาทั้งหมดแล้วงงเลยคุณเกียรติสรุปเลยมีให้1 นาทีครับเชิญ
สรุปยากมากเลยเพราะมันมี
สรุปยัง
อ่า
เงื่อนไข
<laughs> มีช้อยเยอะวันนี้พี่เกียรติก็มีช้อยเยอะ
สรุปแล้วตัวเซ็ตเนี่ยไม่ค่อยน่าไว้ใจเพราะว่ารายกลุ่มเนี่ยถ้าไม่ใช่กลุ่มแบงค์แล้วนะครับ
ค่ะ
ขึ้นเนี่ยมันหลวม นะครับไม่ค่อยน่าตามให้เลือกตัวตามนะครับนะแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยตัวตามเหล่านั้นก็ตั้งรับที่
ครับ
16252627 นะครับตัวที่เมื่อกี้เรากล่าวเสร็จแล้วเนี่ยขณะที่เราตามไม่ตามหรือตั้งรับตรงนั้นอยู่เนี่ยต่ำกว่า1617แปลว่าไอ้ที่ขึ้นมาวันนี้ฟาวเล่นๆเลย
ครับ
ไม่ว่าจะมี insight อะไรอ่ะบอกเฮ้ยกูหลอกมึงเล่นไม่มีอะไรเลยนะครับคืออย่างนั้นเลย
อืมค่ะ อ่า ลบเส้นนั้นไปเลย
ลบเส้นนั้นทิ้งแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าขึ้นไปต่อเนี่ยให้สังเกตว่าขึ้นแล้วดีไม่ดีคือ
ค่ะ
แบงค์เนี่ยเกิน จำไม่ได้ก็384หรือเปล่า
384 ค่ะ
ใช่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 
แย่แล้ว 384 เนี่ยให้เราเผื่อเซตเนี่ยไปได้ที่แบงค์398ถึง
อ่า ค่ะ
400แต่ถ้าแบงค์เนี่ยไม่เห็น384เนี่ย
พี่เกรค่ะ
แปลว่าเซตเนี่ยใช้ภาษาหนึ่งว่าอาจจะขึ้นไม่จริง
โอเคค่ะ
อืม
นะฮะครับ
พี่เกติแถมบิตคอยนิดนึงแล้วกันค่ะวันนี้เราสั่ง
ครับ
<laughs> มีแต่คนบ่นเรื่องบิตคอยแล้วยังไงดีคะ
บิตคอยเดี๋ยวนะผมขอดู30 นาทีว่ามันล้มเหลวหรือยัง แป๊บเดียวนะคุณเอกพิยา
ครับครับ
ไม่พอ30ไม่พอ บิตคอยเนี่ยตอบไม่ได้ว่าล้มเหลวเพราะว่าเข้า support นี้นะครับแต่ว่าบิตคอยเนี่ยควรจะระวังด้วยการ
ค่ะ
take profit เปลี่ยนแนวทางสมมุติว่าคนที่ run อยู่เนี่ยจะ take profit เนี่ยไอ้ก้นเนี่ย
อืม
basic เลยนะที่ ก้นนี้ต่ำไปอาจจะเป็น226นะ226ถึง232เนี่ย
ค่ะ
นะนำหน้าอย่างเงี้ย take profit ออก แล้วถ้าถามว่า
อืม
short ไหมเนี่ยให้โทรมาดีกว่าวิธี short เนี่ยเราใช้
ค่ะ
follow ดีกว่า เพราะฉะนั้น
ครับ
Bitcoin ตรงนี้จึงไม่ค่อยน่าเก็งกำไรนะยกเว้นใครติดใจ
ค่ะ
Bitcoin จริงๆก็ลองเล่นเก็งกำไรดูแล้ว stop loss ถ้าหลุด low นี้ซึ่งมันมีนัยยะต่ำนะครับแต่ทำได้นะคือเข้าไปซื้อที่ผมยกตัวอย่างนะซึ่งเป็นผม
อืม
เป็นผมมันมีวิธีซื้ออีกวิธีหนึ่งแต่ว่ามันก็คุยยากมันต้องใช้
อ่า
robot เล่น
โอ้โหค่ะ
เนี่ยคือที่มาว่าทำไมต้อง robot แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยตั้งรับ 29,000 ถึง 21,000 ดู มันอาจจะไม่ได้ก็ได้เสร็จแล้ว
สองหมื่นเท่าไหร่นะคะสองเก้าเก้าร้อยมั้ย
20,900มั้งฮะ 20,000
29,000 ถึง 21,000 เสร็จแล้วต่ำกว่าตัว
อ๋อ ค่ะ
low เนี่ยนะก็พยายาม sell strength ออกคือมัน stop loss ได้แค่นี้แล้วเสร็จแล้วไอ้ตัวเนี้ย
อ่า
22,600 ขาย